พบกับรายการส่องซอดดร.เป๋ง สมพันธ์Techaatik นักวิชาการชุมชนท้องถิ่นและพัฒนาสังคมนะครับ รายการนี้เป็นรายการที่ ทำเป็นคลิปวิดีโอเป็นครั้งที่1นะครับคำว่าส่องซอดนะเป็นภาษาอีสานครับ ส่องก็หมายถึงการมอง สิ่งต่างๆนะครับซอดก็คือลึกกว้างไกลเมื่อมารวมกันก็เป็นเรื่องของการมองไกลครับมองไกลอย่างกว้างลึก ทั่วไปซึ่งในภาษาวิชาการเรานำมาใช้ ในคำว่าวิสัยทัศน์หรือวิชั่นนะครับวิสัยทัศน์ก็คือการมองภาพในอนาคตที่กว้างไกลลึกแบบมีข้อมูลนะครับแล้วก็ มีภาพฝันในอนาคต เมื่อพูดถึง ความฝันหรือจินตนาการของมนุษย์แล้วเนี่ยเรา จะพบว่าทุกคนเนี่ย จะมีความฝันและจินตนาการนะครับที่ดี ท่านไอน์สไตน์ก็ถึงได้กล่าวว่าจินตนาการสำคัญกว่าความรู้แต่ที่จริงทั้งสองสิ่งนั้น สำคัญควบคู่กันไปนะครับ พอพูดถึงเรื่องความฝันเรามันก็มีนิทานก้อมนิทานก้อมของอีสานเนี่ยก็หมายถึงนิทานที่มี สองแง่สองง่ามเพื่อเป็นตลกขบขันนะครับแต่ว่าขออนุญาตมาประยุกต์ใช้กับ การทำวิสัยทัศน์หรือภาพฝันในอนาคตของชุมชนนะครับ เวลาเราจะพาชุมชน ทำ ในเรื่อง ภาพฝันในอนาคตหรือวิสัยทัศน์ของหมู่บ้านหรือชุมชนเนี่ยนะครับ เราก็อาจจะเริ่มต้นง่ายๆโดยการเล่านิทานก้อมซึ่งขออนุญาตประยุกต์มาจาก ต้นตำรับนะฮะซึ่งก็ไม่ทราบว่าผู้ใดคิดนิทานก้อมเรื่องนี้ขึ้นมานะครับซึ่งเป็นเรื่องที่ ให้ข้อคิดเห็น ได้ดีทีเดียวนะฮะแล้วก็เป็น นิทานก้อมที่สนุกสนานนะเวลาเล่าเป็นภาษาอีสานเนี่ยแต่ว่าเนื่องจาก ผมเนี่ยเป็นคนกรุงเทพนะแล้วมาอยู่อีสานประมาณสัก40ปีแล้วนะครับ พูดภาษาอีสานก็พอกระเทินครับคนอีสานเขาก็ว่าอย่างนั้นครับก็คือพอไปได้ก้อมแก้มนะครับ เรื่องก็มีอยู่ว่าครับ เจ้าสิงโตเนี่ยได้กำหนดไว้ว่าผู้ใดฝันอย่างไรฝันนั้นต้องเป็นจริง คราวนี้ช้างก็ไปฝันว่าถูกเสือกิน เสือก็เลยมารอท่ากินช้าง ช้างไม่อยากตายก็เลยขอร้องเสือครับ ว่าอย่าเพิ่งกินค่อยได้บ่ค่อยยังไม่อยากตายเสือก็บอกว่าได้ยังบ่หิวปานใด นะครับก็ย่างไปหาเจ้าสิงโตกันเพื่อขอร้องให้ยกเว้นกฎ ฝันที่เป็นจริงนี้นะครับ ระหว่างทางนกเขาแมวเนี่ยครับ ก็เห็นช้างเดินอย่างเศร้าสร้อยก็เลยถามช้างว่า เจ้าเป็นหยัง นะครับช้างก็บอกว่าฝันว่าถูกเสือกินเสือก็เลยมาทากิน นะครับช้างยังไม่อยากตายนกเขาก็เลยบอกถ้าสั้นค่อยไปน้ำไปด้วยนะครับ ย่างไปน้ำกันเดินไปด้วยกันนะครับไปถึง เจ้าสิงโตก็ถามว่าซุ่มเจ้ามายัง มาเฮ็ดหยังก็คือพวกเจ้ามาทำอะไร ช้างก็เล่าให้ฟังว่าฝันว่าถูกเสือกิน เจ้าสิงโตก็ตัดสินเลยครับเสือกินช้างโลดกินได้เลย ช้างก็เข่าทรุด คอตกน้ำตาร่วงนะครับ เจ้าสิงโตก็เหลือบไปเห็นนกเขา ก็เลยถามนกเขาบ้างว่านกเขาเจ้ามายัง นกเขาก็บอกข้อยก็ฝันคือกัน เจ้าฝันว่ายัง ข้อยฝันว่าได้ข้อยได้สี่เมียพญาได้ สี่เมียเจ้าสิงโต เศร้าเศร้าเศร้ายกเลิกยกเลิกตั้งแต่นั้นเจ้าสิงโตก็เลยยกเลิก ฝันที่ไม่เป็นจริงนะครับ เจ้าสิงโตก็เปรียบเสมือนผู้มีอำนาจออกกฎหมายกฎระเบียบให้กับประชาชนนะครับมาใช้ ตามที่ตัวเองไม่เดือดร้อน กฎหมายกฎระเบียบต่างๆก็ใช้บังคับพี่น้องประชาชน นะครับ แต่เมื่อตัวเองเดือดร้อน นะฮะเมียตัวเองจะถูกนกเขา สี่นี่ก็ภาษาอีสานก็แปลว่าร่วมเพศนะครับ นะฮะ ร่วมเพศ กัน ก็เลยยกเลิกกฎที่ไม่เป็นธรรมตราบใดที่ผู้มีอำนาจเสียผลประโยชน์เมื่อไหร่เขาก็จะยกเลิก กฎหมายที่ไม่เอื้อประโยชน์กับกลุ่มของเขานะครับเสือหมายถึงใครเสือหมายถึง ข้าราชการผู้มีอำนาจนายทุนนักการเมืองนะครับ นะฮะที่คอยอยากจะกินช้างอย่างเดียว นะครับ แล้วก็ใช้กฎหมายกฎระเบียบทั้งหลายแหล่เนี่ยเป็นประโยชน์ให้กับตัวเอง ช้างหมายถึงใครช้างก็หมายถึงพี่น้องประชาชนเราเนี่ยครับ ตัวบักใหญ่ตัวใหญ่นะครับทรัพยากรมีมากในชุมชนในหมู่บ้านต่างๆแต่ว่าก็ถูกเสือมาแย่งเอาไปนะครับ เราก็ดูได้เลยครับชาวนาทำนามาตลอดปีตลอดชาติปัจจัยการผลิตสูงขึ้นแต่ชาวนาก็ยังยากจนเป็นหนี้สินอยู่เหมือนเดิมนะฮะและอาชีพทำนาก็เป็นอาชีพที่ไม่สามารถทำให้หลุดพ้นจากความยากจนได้เป็นต้น นะครับ ช้างก็ไม่สามารถไปรวมพวกช้าง มากระทืบเสือให้ตายโดยไม่ถูกกินหรือช้างก็ไม่สามารถตัวใหญ่แต่ไม่กล้าสู้เสือ นะครับต้องอาศัยนกเขาครับนกเขาหมายถึงใคร ก็หมายถึงนักพัฒนา หรือนักกิจกรรมทางสังคมหรือนักกิจกรรมชุมชนเนี่ยครับที่หาวิธีคิดที่จะแก้กฎหมายกฎระเบียบที่ไม่เป็นธรรม ที่สร้างความเหลื่อมล้ำให้กับช้างหรือพี่น้องประชาชนเราเนี่ยที่ถูกเอารัดเอาเปรียบเป็นจำนวนมากนะครับ เพราะงั้น เราเมื่อ เราทำเช่นนี้ก็แปลว่าชุมชนนี้ไม่สามารถ หรือมีความสามารถที่ไม่เพียงพอในการที่จะพึ่งตัวเอง หรือสร้างความเข้มแข็งให้กับตัวเอง และยิ่งทุกวันนี้รัฐบาลทุกรัฐบาลเนี่ยใช้ ลักษณะของประชานิยมในการแจกแถมแหลกทำให้ประชาชนเราเนี่ย อ่อนแอลง อ่อยเพลียเพลียแรงลงนะครับแล้วก็รอเงินจากรัฐบาลอย่างเดียว นะทำให้ไม่สามารถที่จะลุกขึ้นมาประกาศศักดาของตัวเอง ให้ประสบผลสำเร็จในชีวิตได้นะครับต้องอาศัยนกเขาแมวที่เข้าไปช่วย แล้วงั้นเราก็ชวนพี่น้องประชาชนที่เป็นผู้นำหรือเป็นจิตอาสาหรืออาสาสมัครทั้งหลายแหละที่สนใจปัญหาชุมชนเนี่ย มาร่วมกันสร้างภาพฝันด้วยกันครับ นะเราก็จะตั้งโจทย์ให้ชุมชนสร้างวิสัยทัศน์หรือส่องซอดเนี่ย โดยการตั้งคำถามว่า ท่านต้องการเห็นชุมชนหรือหมู่บ้านเนี่ย ในอนาคตเนี่ยสัก5 ปี เป็นเช่นไรนะฮะ แล้วก็เทคนิคก็อาจจะใช้วิธีวาดรูปชุมชนหรือหมู่บ้าน วาดรูปชีวิตของผู้คนนะครับอยากจะได้อะไรอยากจะเป็นยังไงนะครับ นะฮะแต่ละคนก็วาดภาพก่อนครับ ทุกคนก็จะวาดภาพตามจินตนาการของตัวเองนะครับ นะฮะอาจจะถนนลาดยางหรือถนนคอนกรีตมีไฟฟ้าครบมีแหล่งน้ำทำการเกษตรเรียบร้อยนะฮะบ้านสะอาดสะอ้าน อันนี้ก็ว่าไปนะครับ ด้านสุขภาพก็เห็นความแข็งแรงออกกำลังกายพากันออกกำลังกายด้านการเกษตรก็ปลูกผักปลอดสารพิษทำนาอินทรีย์ นะครับสามารถทำการผลิตได้ปลูกอะไรก็ เป็นทฤษฎีใหม่หรือเศรษฐกิจพอเพียงหรือไรนาสวนผสมหรือเกษตรผสมผสานก็จินตนาการออกมาครับแต่ละคนก็เอามารวมกัน นะฮะในแต่ละคนแล้วแต่จำนวนมากน้อยในแต่ละชุมชนที่มาทำร่วมกับเราอาจจะสัก 30-50 คน นะก็แบ่งเป็นกลุ่มๆกลุ่มละ10 คนประมาณนะครับเราก็จะได้ภาพฝันแต่ละกลุ่มออกมาในแต่ละด้านนะครับซึ่งส่วนใหญ่ที่ ดำเนินการเรื่องนี้มา 20-30 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ค้นพบว่า ถ้าเราส่องซอด ชุมชนนี้จะสามารถสร้างภาพฝันได้นะครับ นะฮะว่าจะเป็นอย่างไรตั้งแต่ด้านเศรษฐกิจไม่อยากเป็นหนี้สินไม่อยาก อยากพ้นจากความยากจนไม่อยากจนอย่างนี้นะครับ อยากด้านการเกษตรก็อยากทำการเกษตรราคาผลผลิตดีนะครับด้านการมีงานทำก็นอกหลังฤดูทำนาแล้วก็สามารถมีงานทำในพื้นที่ ในระดับตำบลอำเภอได้นะครับมีงานต่างๆทั้งงานการเกษตรหรืองานอุตสาหกรรมหรืองานบริการต่างๆได้นะด้านสุขภาพก็อยากให้สุขภาพแข็งแรงไม่ ปลอดจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับแล้วก็สามารถดูแลตัวเองได้ไม่เป็นผู้ป่วยติดเตียงนะครับ ด้านสังคมพี่น้องก็รักใคร่กันมีฮีตคองฮีตก็คือประเพณี12 เดือนนะครับซึ่ง คองก็คือความคิดความเชื่อนะครับของคนในชุมชนที่เป็นภูมิปัญญาสืบเนื่องมาก็จะสามารถทำให้ชุมชนอยู่ได้อย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับนะฮะเพราะฉะนั้นทุกๆด้านเราก็จะได้ภาพฝันเราก็กำหนดเป็นภาพฝันใน การส่องซอดทุกคนสามารถทำได้นะครับ ไม่ใช่แค่เรื่องชุมชนเท่านั้นเราสามารถนำมาใช้กับชีวิตของเราได้ เราลองส่องซอดชีวิตของเราดูก็ได้นะครับ ว่าอีก 5 ปีเราจะเป็นเช่นไร นะทุกๆด้านด้าน เศรษฐกิจเราจะเป็นยังไงเราจะพอสามารถมีรายได้มีงานทำพอดูแลตัวเองและครอบครัวได้ไหมนะครับด้านสุขภาพเราจะแข็งแรงไม่เจ็บป่วยเป็นโรคหนักๆได้ไหมด้านสังคมเรายังมีเพื่อนฝูงที่เอื้ออาทรเป็นกัลยาณมิตรกัน ดีอยู่มากมายนะครับ นะฮะ ทุกๆด้านเราสามารถดำเนินการได้ว่าเราจะอยู่ในสภาพแวดล้อมอย่างไร จากการส่องซอดอันนี้ครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็อาจจะพาทำพันธกิจหรือ mission นะฮะหรือภารกิจ ก็คือสิ่งที่ต้องกระทำเพื่อให้บรรลุ วิสัยทัศน์หรือเป้าหมายในอนาคตหรือภาพฝันที่เราฝันไว้ จากนั้นก็อาจจะทำพายุทธศาสตร์ในการวิเคราะห์ยุทธศาสตร์ต่างๆแล้วก็นำไปสู่แผนปฏิบัติการแล้วก็เมื่อนำแผนไปปฏิบัติการแล้วก็สามารถสรุปบทเรียนได้ครับการส่องซอด เช่นนี้เนี่ยจะช่วยให้ทำ ชุมชนและหมู่บ้านเนี่ยเห็นภาพของตัวเองได้ชัดเจนขึ้นครับ ครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่สามารถพาทำแล้วสนุกด้วยนะครับแล้วก็มีกิจกรรมการเคลื่อนไหวไม่ใช่การบรรยายหรือเลคเชอร์อย่างเดียวเพราะว่าถ้าเราบรรยายหรือเลคเชอร์วิสัยทัศน์เนี่ยชุมชน ไม่เข้าใจครับบางที่พ่อคุณพ่อคุณแม่ จากชุมชนบอกทัดพ่อทัดแม่มึงบ่ฮู้เห็นรู้เรื่องภาษาวิชาการไปบ่ได้ พอเอิ้นคำว่าส่องซอดปั๊บ เราก็ทำได้เฮ็ดได้หมดเลยครับนะครับครับขอบพระคุณท่านผู้ชมผู้ฟังครับที่ติดตามรายการส่องซอดในครั้งที่1นี้จะมีครั้งที่2ครั้งที่3 4ต่อไปครับในประเด็นอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับชุมชนท้องถิ่นและสังคมมาเล่าสู่ท่านผู้ชมทุกฟังได้รับชมรับฟัง กันต่อๆไปครับ ครั้งขอบ พระคุณครับ